พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 รับมอบเงินสด 1 ล้านบาท พร้อมเครื่องอุปโภคบริโภคครับข้าวสารอาหารแห้งจากพระมหาต่อ ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดแจ้งในที่อำเภอเมืองนครราชสีมา พร้อมกับภาคเอกชนครับเพื่อที่จะนำไปมอบให้กับทหารที่กำลังปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยของไทยตามแนวชายแดน ด้านจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์และบุรีรัมย์ แม่ทัพภาคที่ 2 ได้กล่าวถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้กองกำลังของทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากันอยู่ในพื้นที่ของตนเองแต่ยังไม่มีเหตุการณ์รุนแรง ทางฝั่งกัมพูชานั้นได้ระดมพลมาประจำการอยู่ในพื้นที่ชายแดนซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพราะต้องการแสดงแสนยานุภาพของกองกำลังฝ่ายตนเองแต่ฝั่งไทยก็ได้เตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วเช่นกันเพื่อรองรับหากเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงครับ
ประเทศไทยเราไม่ประสงค์ที่จะไปลุกรานใคร เราไม่ต้องการที่จะไปเริ่มก่อน เราก็อดทนจนถึงที่สุดนะครับ ซึ่งวันก่อนท่านรัฐมนตรีกลาโหมผู้บัญชาการทหารบกก็ลงมาพื้นที่ พวกเราก็ได้หารือกันคุยกันว่าพวกเราจะต้องอดทนถึงที่สุด ถ้าสุดแล้วก็ ถ้ามันจะจำเป็นต้องปกป้องแผ่นดินเราก็ ต้องยืนยันตามนั้น กำลังของเราก็พร้อมนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เขาเข้ามาที่ต้นสัตบรรณนะครับที่ล้ำเข้ามานิดนึงจากเส้นเขตแดน ประมาณ100 เมตรครับ ซึ่งตัวนี้ก็ผิดข้อตกลง MOU ปี 2000 อยู่แล้วว่า ตรงไหนที่เป็นเส้นเขตแดนเนี่ยจะต้องให้คงสภาพนั้น ไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงดัดแปลง ซึ่งเขาก็มาขุดหลุมเป็นระยะทางยาวพอสมควร ซึ่งเราเข้าไปเพื่อเจรจาให้ถอนกำลังออกก็ถึงได้มีการปะทะกันตามที่เป็นข่าวนะครับ
ส่วนภาพนี้เกิดขึ้นที่สุรินทร์ครับคุณผู้ชม เจ้าของร้านขายยางรถยนต์มอบยางรถยนต์เก่ากว่า 100 เส้นให้กับทหารนำไปทำเป็นบังเกอร์ในแนวหน้าเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวป้องกันประเทศซึ่งยังมียางเก่าที่ไม่ได้ใช้อีกจำนวนมากนะครับเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่ายางเก่าที่ไม่ได้ใช้ก็จะขนไปในวันที่ 7 มิถุนายนนี้พร้อมกับบริจาคให้ทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนซึ่งยางเก่านี้เป็นของทางร้านเองที่ลูกค้าเนี่ยนำมาเปลี่ยนหากท่านใดที่เป็นร้านยางในพื้นที่อยากจะร่วมสมทบก็สามารถนำมาฝากได้ที่ร้านด้วยครับ
ท่านใดนะคะที่เป็นร้านยางด้วยกันก็ได้พี่ใช่ในพื้นที่ตัวเองหรือใกล้เคียงนะคะ ก็เอามาฝากไว้ที่ร้านนั้นก็ได้เดี๋ยวให้กำลังที่เขามีรถนะคะ มาขนไปให้ทหารใช่ค่ะ เอามาฝากไว้ที่ร้านนันล้อซิ่งก็ได้ค่ะ ค่ะ
อยู่ตรงไหนอันนี้เส้นไหนนี่
อยู่เส้นสุรินทร์ศรีขอรภูมิค่ะร้านนันล้อซิ่งสุรินทร์ค่ะ
ขยับไปดูบรรยากาศการค้าไทยกัมพูชาครับบริเวณจุดผ่อนปรนช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนที่อุบลราชธานีครับห่างจากช่องบกจุดปะทะระหว่างทหารไทยกับกัมพูชากว่า 30 กิโลเมตร แม้จะเป็นวันที่มีการจัดตลาดนัดนะครับแต่พบว่าชาวกัมพูชาเข้ามาซื้อสินค้าลดลงจากปกติวันละ 400-500 คนเหลือไม่ถึง 200 คนครับ ไม่ต่างจากตลาดในฝั่งกัมพูชาร้านค้าส่วนใหญ่เนี่ยปิดเกือบทั้งหมดครับมีเพียงแม่ค้าที่นำเห็ดแล้วก็ของป่ามาขายให้กับชาวไทย อยากให้ฟังเสียงแม่ค้าคนนี้ครับแม่ค้าคนนี้เนี่ยบอกว่าในฝั่งกัมพูชา ยังไม่มีการอพยพชาวบ้านแต่ก็อยากให้รัฐบาลทั้งสองประเทศเจรจากันเพื่อไม่ให้กระทบกับชาวบ้านตามแนวชายแดนครับ
ปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันไม่อยากเลยคืออยากให้ ไปสภาพเหมือนเดิมเหมือนแตะกอนน่ะจ้าเหมือนพี่เหมือนน้องกัน อยากได้แบบนั้น ไม่อยากให้มี คือว่าไม่อยากให้มีปากเสียงหรือว่า เสียงปมเสียงปืนอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้มีเพราะเราก็หากินอะไรไม่ได้ไงทุกวันนะ ค้าขายอะไรก็ไม่ได้คนไทยก็ไม่มาซื้อ ก็ลำบากไง
สำหรับจุดผ่อนปรนการค้าช่องอานม้าเป็นจุดผ่อนปรนการค้าชายแดนไทยกัมพูชาครับเปิดให้มีการค้าขาย 2 วันต่อสัปดาห์ก็คือวันอังคารกับวันพฤหัสบดี สินค้าที่ชาวกัมพูชานำมาขายเนี่ยจะเป็นของป่าตามฤดูกาลอย่างเช่นเห็ดผักพื้นบ้านส่วนสินค้าที่ชาวกัมพูชาซื้อไปจากฝั่งไทยก็คือสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างเช่นนมน้ำดื่มไก่และมะพร้าวครับ ขณะที่ชาวบ้านตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ กังวลสถานการณ์ตามแนวชายแดนว่าจะยืดเยื้อหลังจากมีกระแสข่าวว่ากัมพูชาจะไม่เข้าร่วมประชุม JBC เพื่อแก้ปัญหาพิพาทเขตแดนบางคนตอนนี้เริ่มมีการเตรียมเอกสารส่วนตัวแล้วนะครับรวมถึงสิ่งของจำเป็นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินครับ
ศูนย์ข่าวภาคอีสานไทย PBS ได้มีการไปสำรวจที่ช่องอ่านมานะคะคุณผู้ชมนอกเหนือจากการไปพูดคุยกับแม่ค้ากัมพูชาเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะก็คือค่อนข้างที่จะสะเทือนใจเหมือนกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งถ้าจะไปดูสินค้าที่เขาซื้อขายระหว่างกันเนี่ยค่ะคนกัมพูชาเนี่ยเขาเอาพวกเนี่ยค่ะของป่าพวกของกินที่สามารถนำไปประกอบอาหารได้เนี่ยเอามาขายให้กับคนไทยส่วนคนไทยก็เอาเนี่ยค่ะสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยอย่างเช่นนมเครื่องดื่มต่างๆไก่แล้วก็มะพร้าวเนี่ยส่งไปให้กับชาวกัมพูชาได้มีการบริโภคกันนะคะดังนั้นเนี่ยคนในพื้นที่คุณผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยเขาทำมาค้าขายกันตามปกติเขาก็เลยไม่อยากให้เกิดสถานการณ์ที่รุนแรงกันเกิดขึ้นแล้วก็ถ้าหากว่ามีการปิดด่านเกิดขึ้นจากที่เคยค้าขายกันอยู่เพียงแค่2วันเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็จะยิ่งส่งผลกระทบให้กับชาวบ้านที่เป็นทั้งชาวกัมพูชาแล้วก็ชาวไทยเองด้วยนะคะ
ครับ